เมื่อไหร่เราจะเลิก เลิกทำในสิ่งที่มันไม่ดี มันให้ความทุกข์แก่เรา เลิกเถอะ ยังไม่ถ้าเลิกไม่เด็ดขาดก็ลดลง ละแล้วก็ลดแล้วก็เลิก เลิกทำดีกว่า ทำแล้วเดือดร้อนภายหลัง พูดแล้วเดือดร้อนภายหลังเป็นต้น ถ้าพูดวงแคบได้อยู่นะถ้าพูดที่สาธารณะเอาแต่ที่นี่ กระทบไปหมดเลย กระทบไปหมดเลย จริงๆเนี่ยเป็นคำพูด และสิ่งใดอย่างเป็นคำเตือนเป็นคำติ ติความชั่วทั้งหลายนะติกิเลสทั้งหลาย ติกิเลสติตัณหา ไม่ได้รับความสุขนะ เรารู้ทุกข์รู้โทษมันอยู่ แต่เรายังดื้อทำอยู่นะ ก็เดือดร้อนแน่นอน วันนี้ทำอะไรที่นี่ ชีวิตของเราทำอะไร คนเราก็เช่นกันเนาะ ตอนนี้เป็นนักบวชนักพจน์ ที่หลวงพ่อพุทธทิ้งเอาไว้สมมุติสงฆ์ไง ไปบวชออกมาจากโบสถ์ พอเข้าใจแล้ว มันอยู่ในเกณฑ์ไหนทีนี้ บางที่บางแห่งก็เข้มงวด เพื่อคัดกรองใช่ไหม แต่บางสิ่งบางอย่าง มันไม่ใช่แล้ว น่าจะผ่านไหมเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น น่าจะผ่านไหม คุยกันแล้ว จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ ควรระแวดระวังนะ ต้องมีปัญญานะ เอาปัญญาเข้าไปแก้ไขปัญหานะ ที่มันยุ่งเหยิงอยู่ที่มันไม่สงบร่มเย็นเนี่ยมันเพราะอะไร เป็นรายแรกและรายครั้งสุดท้ายไหมแม้แต่ความคิดของเราที่นี่ มันคิดหลายครั้งหรือยัง คิดหลายตลบแล้วล่ะคิดแล้วคิดอีก ต้องทบทวนให้ดีนะ ค่อยลงมือทำให้เป็นต้น ถ้าเราไม่เริ่มต้นมันไม่ดี อย่างที่หลวงพ่อว่า ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองไม่ได้ ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น ต้องยืนยืม แข้งยืมขาคนอื่นมายืน